พร้อมเปิดรักครั้งใหม่เปิดคำตอบแอฟสะออนก่อนจะเผยหลอกลุดเรียกได้ว่าพิมพิธาและแบบแผนพร้อมเปิดรักครั้งใหม่เปิดคำตอบแอฟสะออนก่อนจะมีผลเรา ทีมแบบนี้ ต้องยอมรับว่าเป็นหนุ่มที่คุยแล้วก็ยิ่งทำเอาให้คนอยากจะรู้ว่าใครๆกันนะคือคนที่แอฟสะออนเนี่ยยอมเปิดเปิดใจนั่นเองที่ให้อีกครั้งนั่นเองแต่เธอก็ยังขอก็ยังไม่ได้เปิดว่า ใครว่าจึงทำให้ก็มีชื่อของหนุ่มครอบครัวตัวเข้ามาเป็นข่าวด้วยอยู่ตลอดนั่นเองอย่างกับทีมพิธาแม้ว่าจะยืนยันว่าทั้งสองนั้นฝ่ายนั้นก็ตามว่าจะเป็นเสียงว่าเป็นเพื่อนเพียงแค่เพื่อนแต่ก็เป็นประเด็นให้ได้ติดตามกันในมุมหนุ่มของสาวในสาวแอฟสะออนล่าสุดแอฟสะออนในฐานะที่ได้ออกงานมาร่วมงานดังและก็เปิดตัวว่าบุคลิกว่า How you นั้นค่อนข้างเราก็คบกันอยู่รุ้นถึงชั้นที่สี่รอค่อนขาขาดนั่นเองได้เปิดใจถึงข่าวว่าล่าสุดที่ทีมพิธาก็หลุดเรียกชื่อแอฟสะออนที่ปรากฏว่าอย่าหาเสียงที่จังหวัดระยองที่กาอัปเดตเน็ตติถึงขั้นหนุ่มที่ว่าซุ่มเคยคุยกันล่าสุดทีมพิธาก็หลุดพูดชื่อของเราและเราก็ได้เห็นได้เห็นไหมแต่ว่าเห็นนะคะแต่ก็ไม่เป็นเป็นเพื่อนกันแต่เขาก็เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆค่ะและมากมากถึงว่าจะได้รู้สึกแปลกใจไหมอะไรไหมเพราะว่าก็เอาจริงๆแล้วข่าวที่แอปกับทีมนั้นเป็นเรื่องที่พูดตรงนี้ได้เนาะและก็มีคนมาสักพักแล้วก็ หนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าฉะนั้นไม่ได้แปลกใจอะไรเลยทำเอาเราข่าวให้มันเป็นคือข่าวนั่นเองแต่การที่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันและคุยกันแบบก็แยกแยะเรื่องที่ยังเหมือนเดิมนั่นเองแสดงว่าและไม่ใช่สิเรียกว่ายังไงนะสิเราก็ชื่นแล้วนะคะเชื่อว่าทางข้างคุณทีมเขานั้นเขาก็พี่เขาก็แล้วโทรมาขอโทษผ่านสื่ออันนั้นก็เราก็ต้องรับทราบใช่ไหมและที่ค่ะรับทราบค่ะแล้วก็มีการคุยกันในส่วนตัวด้วยไหม บางทีเขาอาจจะบอกว่าวันนี้มีการพูดคุยด้วยพูดเล่นๆนะเอาเอาจังหวะที่จะพูดถึงชื่อออกมาไปบ้างก็อยากจะไปจบบอกว่าและแอปก็ทำงานตรงนี้แอปเขาเข้าใจแอปก็บอกว่าคุณทีมคะว่าอันนี้เราสบายใจได้เลยนะคะแอปอยู่ตรงนี้มาแอปเข้าใจค่ะถึงเรื่องพวกนี้เป็นสถานการณ์ที่เราจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนนั่นเองแต่แล้วเวลาสัมภาษณ์หรืออะไรที่เราอยากจะให้บรรยากาศมันดีแรกว่าพูดถึงชื่อได้ก็เป็นส่วนตัวตัวหรอกค่ะเขาก็ถามว่าแค่แค่นี้เองค่ะก็หัวเราะและส่วนเราก็มีข่าวกับคุณทีมนั้นคนเดียวในใจ ถามถึงว่ามีข่าวมีบ้างไหมค่ะและไม่ค่ะเพราะว่าทุกคนก็รับรู้ว่าแอฟ ทักษอรกับทีมนั้นเอ่ยนั้นเป็นแค่เพื่อนทีมเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแต่อันนี้คือโดนทุมว่าไม่ควรจะเรียกชื่อเฉยๆแต่บางทีแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจคือรู้จักกันมาแต่เกือบยี่สิบปีที่เราจะมีผลและหรือว่าทีมนะคะและก็กดดันไหมที่ยังมีคนสนใจว่าเขาก็คนนั้นคือใครและไม่ได้เป็นอะไรที่กดดันต่อไปหรือไม่แอปก็บอกไม่เคยมีอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีแค่คอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื้องงั้นแอปก็คือโอกาสที่ตรงนี้ถือว่าใครก็เบื้องขออนุญาตญาติข้ามไปเลยค่ะแอปไม่เข้าใจทุกคนทุกฝ่ายและแต่จริงๆก็อยากจะให้เขาและใจแอปด้วยคืออย่างนั้นวันทำงานทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองและมาเปิดตัวฟรีฟรีเซนเตอร์นั่นเองและพี่ๆนักข่าวทุกคนก็ทำเอาหน้าที่เหมือนกันนั่นเองคนอาจจะบอกว่าถามอีกแล้วแบบนี้ตกลงทุกคนก็คือทำหน้าที่นั่นเองของตัวเองเช่นเดียวกันและแม้ต้องเป็นประเด็นว่าจะซ้ำด้วยสะด้วยซ้ำแต่ก็ต้องเป็นรอประมาณอภัยนะคะแต่อย่าเรื่องใหม่ใหม่มันไม่ซ้ำนั่นเองแต่ก็ตอนนี้ตอนนั้นเท่าที่เหลือไม่ไม่มีอีกอักนั่นเองแต่ไม่มีสีหน้าท่าว่าจะมีเทให้ให้ข้ามไปกว่าจะมีพูดอย่างแน่นอนค่ะและมีความชัดเจนว่าจะให้ได้ทราบรุ่นไหนและรุ่นไหนแต่ว่าก็ไม่ปิดไม่ปิดบังนะคะรอรอฟูลฟุตแล้วก็เขาก็พูดฟุตนะไม่ต้องให้แอปหรอกค่ะแอปฟุต